พี่แล้วส่วนหมูเนี่ยมันใช้ช่วงไหนนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เราใช้หมูส่วนสะโพกครับ ของเราจะผสมแป้งไม่เกิน 3%แน่นอนครับ
มาละ10 บาท10 แถมหนึ่ง
อ๋อช่วงสะโพกนี่จะมีความกลมกล่อมเนาะอร่อยเนาะ
ไม่ 10เหรอ
ใช่ครับ
ไม่10ไม้เหรอ
จะปนเอ็นเล็กน้อยแต่เอ็นจะไม่เยอะ
แถมคนละครึ่งได้นะ
อ๋อ
เพราะว่าลูกชิ้นเราทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
รวมแบบต้มได้นะ
อืม ผมดูแบบว่าเหมือนแบบไม่ค่อยติดมันมากเนาะ
ใช่ไม่ติดมันครับ
ร่วมไม้เลย
มันเป็น
ของเราไม่
ไหมจ๊ะ
กล้ามเนื้อเนาะช่วงสะโพก
ใช่ครับเราของเราไม่ใช่ไม่ติดมัน
ใช่ ก็สำหรับใครที่แบบว่า
ได้เลยเนาะ
ห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็อันนี้ไม่เยอะไม่เยอะ
ชุดเล็ก2ขีดครึ่ง50 บาทครับชุดใหญ่ครึ่งกิโล100เราจะมีน้ำซุปน้ำจิ้มแถมให้มีลูกชิ้นแถมให้เพิ่มเป็นทุกๆเซตเลยนะครับน้ำจิ้มของเราจะมี2รสชาติมีซีฟู้ดกับมะขามครับ
ได้จ้ะ ไม้ละ10 บาท
สวัสดีครับเดินเอียงออนทัวร์ทริปนี้เราอยู่ที่ร้านลูกชิ้นคนเมืองนะครับ
รับไปไหนดีสั่งได้เลย
หรือ ลูกชิ้นปั้นสดนะครับ ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านดังในโซเชียลมากนะครับเพื่อนๆตอนนี้ร้านเนี่ยมาขายอยู่ที่ถนนคนเดินดินแดงครับ เดี๋ยวบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าร้าน ลูกชิ้นปั้นสดนะครับคนเมืองครับ ร้านนี้นี่ต้องบอกว่าดังมากนะเพื่อนๆออกโซเชียล หลายช่องนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเนี่ย ผมพามาดูบรรยากาศในร้านกันเลย
ไหนต่อเอ่ย
วันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็น
ของเฮียน้ำซุปด้วยไหม
วันสุดท้ายของถนนคนเดินดินแดงครับเพื่อนๆ คนคึกคักมากครับหน้าร้านครับ ช่วงนี้ก็มีคนละครึ่งนะครับเพื่อนๆ ลูกค้าแน่นเลย แถมไม่ด้วยครับพี่สวัสดีครับ
คร
ขออนุญาตัถ่ายร้านหน่อยนะ <laughs> นี่
บ ได้ครับ
เราอยู่กันที่ ร้านลูกชิ้นปั้นสด
ลูกชิ้นปั้นสดค่ะร้านของเราไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดนะคะขอบคุณค่ะผักตักฟรีนะคะ
<laughs> โอ้ผักแบบว่ากระจาดใหญ่มากครับเพื่อนๆ
แล้วก็ชุดเล็กเนาะ น่าอีกสอง
ปกตินี่ขายเป็นชุดยังไงบ้างฮะ
ชุดเล็ก2ขีดครึ่ง50 บาทครับชุดใหญ่ครึ่งกิโล100เราจะมีน้ำซุปน้ำจิ้มแถมให้มีลูกชิ้นแถมให้เพิ่มเป็นทุกๆเซตเลยนะครับน้ำจิ้มของเราจะมี2รสชาติมีซีฟู้ดกับมะขามครับ
ได้จ้ะ
ของเราตัวของเรานี่สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 4-5 วันช่องฟรีซอยู่ได้1 เดือน ของเราไม่ใส่สารกันเสียไม่ได้สารบอแรกครับ
ยากกว่าเนาะ
วันนี้มาที่ถนนคนเดินดินแดงนี่ก็
แล้วก็ชุดเล็กใช่ไหม
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง
ใช่ครับวันสุดท้ายแล้วครับวันนี้ฝากไว้นะครับคนเยอะนะครับวันนี้แต่ไม่
ต่อไปนี่ถ้าจะชิมนี่ต้องไปชิมที่ไหนได้ครับต่อไป
งานต่อไปมีงานที่แข่งเรือยาวนครสวรรค์ครับ
รับน้ำซุปไหมคะ
แล้วก็มีกาชาดสวนลุม
อ๋อกาชาติสวนลุมก็ไปใช่ไหม
เข้าไปครับน่าจะอยู่โซนเดิมนะครับ FB ครับแถว FB เราแวะลองติดตามเพจก็ได้ครับลูกชิ้นคนเมืองครับ
เอ๊ะแล้วพี่เจ้าของร้านไปมาไองานกาชาติ
ไปครับไปอยู่ที่งานชาติครับ
อ๋อ ไปที่งานกาชาติเนาะ อ๋อนี่ก็จะเป็นน้ำซุปให้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแถมน้ำซุปให้
อ๋อถ้าใครแบบชอบแบบว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่มาม่าอะไรนี่ก็มีน้ำซุปเยอะ
ใช่ครับจะได้ feel นั้นเลยครับ แต่น้ำซุปต้องลูกค้าต้องเอาไปปรุงเองนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้ใส่รสดี
อ๋อมันก็จะเป็นมีความแบบ
ความหวานของหมู
ของหมูเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าแบบไหนดีจ้าสั่งได้เลยนะ ได้
เนี่ยเพื่อนๆดู
ขอบคุณนะคะ
แบบลูกชิ้นแบบ
ครับต้องขออภัยด้วยนะรอสักครู่นะ
เด้งๆมาเลย
นี่นะคะแล้วก็ชุดใหญ่หนึ่งเนาะรับน้ำซุปไหมจ๊ะ
น้ำซุปไหมครับ
วันนี้ก็จะเป็นต้มอีกหม้อพักไว้เนาะ
ตัวนี้จะเป็นเซ
ขอบคุณค่ะ
ตครับตัวนี้จะเป็นสุกครับตัวนี้จะดีดลงมาเพื่อให้เซต
อืม
ได้จ้ะ
ตัวเป็น
อ๋อก็จะมีเป็นเครื่องด้วย
ใช่ครับ
นี่ปั้นสดหน้าเลย
ได้ค่ะอันนี้
เดี๋ยวเรายืนสักพักเดี๋ยวก็จะได้เห็นพี่เขาต้มอีก
ใช่ยังค่ะ
ต้องบอกว่าเอาขึ้นมานี่ก็
สั่งผักก่อนได้นะจ๊ะ
<laughs> แบบขายไวมากครับเพื่อนๆถ้าผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
นี่
ได้จ้าน้ำซุปด้วยไหม
แล้วก็สามไม้ย่างเนาะ
กี่วันอะ
วันนี้วันสุดท้ายจ้ะ
ช่องธรรมดาได้ 4-5 วันคุณพี่ช่องฟิตอยู่ได้1 เดือน
นี่จ้ะสั่งผักฟรี
โดยที่ตัวลูกชิ้นของเราจะไม่ค่อยไว้ฝ่อไม่หดเลยครับ
คนละครึ่งนะ
เอาไม่หดเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเกิดจะเอาไว้ในฟิตเอาออกมาละลายน้ำแข็งก่อน
สแกนปกติอยู่ข้างบนจ้ะ
อืม
แล้วค่อยอุ่นครับอุ่นน้ำอุ่นเข้าไมโครเวฟได้เลยของเราสามารถเข้าไมโครเวฟได้เลย
ย่างสาม รูดเลยไหมจ๊ะ ไม่ค่ะเนาะ แล้วก็ชุดเล็กนะคะ
แจ๋วเลย ก็พูดง่ายว่าใครอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าอยากมีแบบของติดตู้ไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นอีกทางเลือกว่านี่ก็ใส่กับพวกมาม่าใส่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวสบายๆเลย
ได้เลยครับได้สบายๆเลยครับ
พวกสุกี้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ เอานำไปทอดก็ได้นะครับมันจะออกอีก feel หนึ่งเลย
อ้าวเหรอ
ใช่ครับสามารถเอาไปทอดเอาไปย่างเองได้เลยหรือเข้าหม้ออบลมร้อนได้เลย
อ่า อ๋อที่ร้านมีแบบ
นี่นะจ๊ะ
ย่างเลยเนาะ
ใช่ครับถ้าส่วนมากลูกค้าจะเอาไปถนอมอาหารจะรับแบบต้มไปครับมันสามารถเก็บไว้ได้นานกว่า
จ้า แล้วก็ชุด แป๊บนึงนะจ๊ะชุดเล็กชุดเล็ก
นู่นไง
แป๊บนึงนะจ๊ะคุณพี่
ผมอยากให้เพื่อนเห็น
เป็น 50
ด้านหน้าของร้านนะเพื่อนๆแน่นเนาะ
รับแบบไหนสั่งได้นะจ๊ะ
ลูกค้าแบบแน่นเลย
พี่เอาผักก่อน
ขายแทบไม่ทันนะเนี่ย
ไม่เอาหรอ รับแบบไหนดีจ๊ะ
เอา พี่แล้วส่วนหมูเนี่ยมันใช้ช่วงไหนนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เราใช้หมูส่วนสะโพกครับ ของเราจะผสมแป้งไม่เกิน 3%แน่นอนครับ
มาละ10ค่ะ10 แถมหนึ่ง
อ๋อช่วงสะโพกนี่จะมีความกลมกล่อมเนาะอร่อยเนาะ
ไม่ 10หรอ
ใช่ครับ
อืม
ไม่10ไม้หรอ
จะปนเอ็นเล็กน้อยแต่เอ็นจะไม่เยอะ
แต่คนละครึ่งได้นะ
อ๋อ ไม่ค่อยติดมันมากเนาะ
ใช่ไม่ติดมันครับ
รูดไม้เลย
มันเป็น
ของเราไม่
ไหมจ๊ะ
กล้ามเนื้อเนาะช่วงสะโพก
ใช่ครับเราของเราไม่ใช่ไม่ติดมัน
ใช่ ก็สำหรับใครที่แบบว่า
ได้เลยเนาะ ได้
ห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็อันนี้ไม่เยอะไม่เยอะ
กันสดๆเลยนะคุณพี่จ๋า
อันเนี้ยเขา จะเอามาพักไว้ครับคือต้มไม่สุกนะ
แวะเข้ามาชิมมันก่อนได้จ้า
หม้อก็จะร้อนตลอดเวลาเลยนะพี่นะ
ลูกชิ้นของเราไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดนะจ๊ะรับน้ำซุปไหมจ๊ะ
ก็ต้องทำไม่ทันเวลาด้วยครับ เพราะว่า
น้ำซุปด้วยจ้า
บางทีลูกค้าขอน้ำซุปเยอะ
อ่า
น้ำมันร้อนไม่ทันเราก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยว่าบางท่านอาจจะไม่ได้น้ำซุป
อ่า
คุณพี่สั่งก่อน
แต่ต้องบอกว่าน้ำซุปนี่แสดงว่าถ้าไม่ได้ปรุงมันก็จะไม่เค็มมากมัน
ส่วนมากปรุงใส่แค่ซอสกับน้ำตาลแค่คงรสชาติให้เอง
อ่า ปรุงธรรมดาเนาะ
เพราะว่าเราเติมน้ำตลอด
ใช่
ลูกค้าขอน้ำซุปตลอด
รับแบบไหนดีจ๊ะสั่งได้นะคะ
ต้องบอกว่าบางคนเขาสุขภาพอาจจะไม่กินเค็มมาก
ใช่ครับ
ลูกชิ้นปั้นสดเลยจ้ะลูกชิ้นของเราไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดนะจ๊ะ
โอ้เดี๋ยวก็ต้องเอาอีกหม้อมาแล้วเนาะ
นี่นะจ๊ะ ได้10 ไม้10 แถม 1
ขายตอนนี้ไหม
รูดไม้เลยไหมจ๊ะ
เนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะตักจาก
ได้เลยเนาะ
ตัวปั้นนะครับตัวปั้นลูกชิ้นนะ นี่ปั้นกันสดๆเลยเพื่อนๆ
รับน้ำซุปไหมจ๊ะ
น้ำซุปเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาใส่ซอสแค่พอหอมๆนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่เยอะแล้วผมเห็นมีรากผักชีนะนี่ทำให้ตัวน้ำซุปหอมนะ
ผักที่สี่นะคะ
นี่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน
คนละครึ่ง
ๆวันหนึ่งเนี่ยเราใช้หมูประมาณกี่โลได้พี่
นะจ๊ะ
ถ้าต่ำๆหน่อยก็วันละ100 กิโล
100 กิโลเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มีพีคๆสุดแบบว่างานใหญ่ๆเนี่ยเคยขายได้วันละหลายกิโลได้ สัก
เอาคร่าวๆนะพี่นะ
งานใหญ่ๆเลย
300 ถึง 400 โลครับวันเดียว
อ๋อก็เคยพีคๆคือ300นี่มี
300 ถึง 400
300 ถึง 400นะเพื่อนๆ
วันเดียวนะครับ ก็แมวให้แล้ว
<laughs>
อร่อยไม่อร่อยดูตัวพ่อค้าได้จ้า
เฉพาะพ่อค้าก็วันละ2 โลแล้ว <laughs> อร่อยชิม ก็ ตลาดถนนคนเดินดินแดงถือว่าก็งานพอสมควรนะงาน กลางๆครับไม่ได้ถึงใหญ่มากเท่ากับแบบงานสวนลุมหรืองานเกษตรนะ ก็จะใช้ก็อยู่ที่ประมาณ100 โล อ๋อพี่แล้วส่วนลูกชิ้นปิ้งก็เอาจากนี่ไปนู่นเลย
อะไรนะครับ
ส่วนลูกชิ้นปิ้งก็
ใช่ครับเอา
เอาจากที่ต้มแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ลูกค้าจะได้มีให้เลือกสองแบบครับ
อันนี้ของคุณพี่นะคะ
จะได้ไม่เบื่อครับไม่ได้มีแต่ต้มอย่างเดียว
ใช่ใช่
ในชุดใหญ่ อ๋อชุดใหญ่เยอะแล้ว
พี่ในส่วนของทางร้านเนี่ยมีขายเป็นแฟรนไชส์หรือว่าซื้อเยอะๆมีจำนวนเยอะๆไหม
อันนี้ของพี่สี่ไม้รวมอันนี้เป็น 6
อ่ามีครับมีขายแฟรนไชส์
อันนี้ 50รวมเป็น
ของเราเริ่มต้นที่100,000 บาทครับ
100
แล้ว
อ๋อ
เพราะมันแถม
ก็มีราคาส่งก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็คุยกันหลังไมค์ได้
อ่าอ๋อก็คือแบบพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่าขายเป็นพันก็ขายเป็นร้อยก็มีราคา
อันนี้ 60อันนี้ 40
ใช่ครับ
เป็น
เพราะว่ามี
มีราคาหมดเลย
ต่างหาก
กินบวก
ครับ
อืม
100 บาทนะ เมื่อกี้ใครโดนสารภาพมา
อ่ะส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะเผื่อถ้าใคร
ได้ครับเบอร์โทรใส่ได้เลยครับ
น้ำซุปได้ยัง
ได้เลย
จะมีสองเบอร์
จ้าน้ำซุปน่ะ
อืม
คนละครึ่งเหรอจ๊ะปกติด้านบน
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวแอด ใส่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆเผื่อใครแบบสนใจแบบ ไปสร้างอาชีพ
แป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงจ้า
พี่ครับในส่วนของ100,000 บาทเนี่ยมันได้อะไรบ้าง
จะมีเครื่องอัดเม็ดตัวนี้ครับแล้วก็เครื่องสับผสมอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ่า
แล้วก็จะมีคือเซตหน้าร้านเลยครับมีขันโตกมี
ชุดใหญ่
คี
น้ำซุปไหมจ๊ะ
ออสพร้อมขายเลย
อ๋อชุดใหญ่เลยเหรอพี่อ๋อ
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
โอเคก็มีชุดนี้เนาะพี่เนาะ100,000 บาท
ใช่ครับก็จะเป็นตัวเครื่องตัวนี้ตัวหนึ่ง
รอก่อน
ครับ
จะมีขันโตกมีเตาย่างให้
มีขันโตกเตาย่างให้
ใช่ครับแล้วเป็น kiosk ประมาณ
ได้จ้ะรอแป๊บนึง
1.8 ถึง 2 เมตร
อ๋อแล้วมันจะมีตัวส่วนผสมเนาะใช่ไหมส่วนผสม
ส่วนผสมนี้เขาจะบอก อยู่แล้ว
อ๋อบอกสูตรให้ด้วยใน 100,000 บาท
บอกสูตรให้ด้วย ใช่ครับ
อืม ก็พูดง่ายๆว่าพี่ซื้อหนึ่งครั้งสามารถที่จะไปต่อยอดได้เลย
ได้ครับ
ก็เอาไปทำเองได้เลยแบบเดี๋ยวจะมีส่วนผสมมีอะไรให้ครบนะ
แป๊บนึงนะจ๊ะพี่ด้านหลังแป๊บนึงนะ ได้จ้ะขอบคุณจ้า
ว่า
ไอ้ตัวนี้นี่คือพี่จะทำเป็นกิโลกิโลมาใช่ไหมเป็นถุงเป็นเซต
ใช่ครับถุงหนึ่งจะ6 กิโลครับ
อ๋อถุงหนึ่ง6 กิโลนะเพื่อนๆอันนี้คือผสมมาแล้วใช่ไหม
แถมลูกชิ้นไปแล้วน้ำซุปนะจ๊ะ
ใช่ครับอันนี้ตีมาทำผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อตีมาแล้วเนาะ
ใช่ครับอันนี้แค่มาอัดเม็ดอย่างเดียว
ถ้ามา อืมคือพูดง่ายๆว่ามันต้องหมักมาก่อนเนาะอันที่จะเข้าเนื้อมา
อ่า มันต้องตีให้ผสมก่อนแล้วก็แช่ให้มันเข้ากันก่อนครับ
อืม ไม่งั้นจะมาผสมแป้งเลยหน้าร้านนี่ไม่ได้ <laughs> มันจะไม่แบบว่า
ใช่ครับ มัน
มันจะไม่เป็นตัวนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็รอดูเครื่อง
ขอผ้าหน่อยจ้ะ
สแกน 40 บาท
ผสมนี่เนาะ
ขอผ้าหน่อย
100,000 บาทเพื่อนๆก็ได้เป็นเซตแบบ
จ้า
ทำมาหากินอย่างนี้เลยนะ ต้องบอกเนี่ยผมให้ดูสดเลยหน้าร้านจริงแบบ
เรียกอะไรจ๊ะ ห้าไม้แบบต้มหรือแบบย่าง
แทนไปคนเยอะมากนะนี่ผมแอบหน่อย
ย่างห้าอันนี้ห้าไหม แถมหนึ่งไม้เลยนะ
ส่วนให้แล้ว
ได้จ้ะ
<laughs> ไอตัวนี้เราทำไมต้องถึงลองก่อนนะ
ดูขนาดไซส์ครับ
อ๋อ
ปรับขนาดครับ ปรับขนาดให้มันเข้ากับ ที่เราต้องการบล็อกเพราะเรามันมีบล็อกอยู่แล้ว มันจะเป็นขนาดไซส์ที่เราต้องการจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อไม่งั้นในตัวหมุนมันจะเคลื่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรา ต้องทำปรับขนาดไซส์
ใช่ก่อนครับใช่ครับเพื่อให้ไซส์มันมาตรฐานที่เราตั้งไว้ที่ร้าน ก็เหมือนว่าถ้าเกิดหมูด้านบน น้อย มันลงไปมันก็จะลูกเล็กลง จะไม่ได้ไซส์ที่ต้องการครับ
มันจะมีไซส์มาตรฐานอยู่
นี้เลย
อ๋อลูกจะอยู่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับลูกจะอยู่ประมาณนี้เลยครับ
ทำมีพลอย สีมือ
โอเคเดี๋ยวผมขอลองชิมดูหน้าร้านครับ <laughs> เอาแบบ
ได้จ้ะ เราจะขึ้นนะจ๊ะ
ได้เลย
ลาดไปเลยนะจ๊ะคุณพี่
ได้เอาโอเคราดไปเลย ได้เลยครับ
ได้เนาะ
เดี๋ยวผมขอชิมเพียวๆก่อนเดี๋ยวค่อย
ได้จ้ะ
เดี๋ยวอยากชิมน้ำจิ้มด้วย
อันนี้แบบต้มจ้า
นี่อันนี้เพื่อนๆผม <laughs> ต้องขออนุญาตชิมกันหน้าร้านนะครับ
แล้วแบบ
เลือกได้เลยคุณแม่รับแบบไหนดี
นี่ ชิมแบบว่าชิมแบบไอ้นี้ก่อน ต้มก่อน ลูกชิ้นจะมีความแบบหนึบ
ใช่
มันมีหนึบแบบว่าแบบ
พากันได้
มีความรู้สึกเนื้อ มันมีเนื้
ซื้อครบ 100แถม1 ไม้จ้ะ
อเยอะ มันจะมีความหนึบของเนื้อ แล้วรสชาติกำลังดีไม่เค็มไปไม่หวานไปอะไรเงี้ยไม่โดดแบบรสชาติแบบกำลังดี
อร่อยนะจ๊ะชิมไหมจ๊ะ ลองชิม
โอเคอันนี้ผมลอง <laughs> ลองชิมแบบว่าเป็น
รสแถมแบบย่างไปไม้หนึ่งนะ
เขาเรียกว่าย่างแล้วนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ก็จะมีแบบ มีความหอมนะครับแบบว่าย่างมานะเพื่อนๆโฟกัสอาจจะไม่ได้ครับ
พี่จ่ายมาแล้วใช่ไหม ค่ะ รับแบบไหนดีจ๊ะครบ100แถม
ชุดเล็กชุดเล็ก
เดี๋ยวผมไปลองน้ำจิ้มพี่ก่อน
1ไม้ ค่ะ
อันนี้แบบเป็นน้ำจิ้ม
มะขามครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรนะเป็น
ราดเลยไหมจ๊ะ
มะขามครับ
น้ำจิ้มมะขามใช่ไหมครับ
แยก
เพื่อนๆนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามครับเพื่อนๆ
ทำใหม่ไหม
เผ็ดหวานเปรี้ยวนะพี่นี้สามรส
ใช่มันออกสามรสเลยครับ
สามรสเผ็ดหวานเปรี้ยว นี่เหมือนลูกชิ้นยืนกิน <laughs> feel แบบลูกชิ้นยืนกินนะเพื่อนๆ เขาก็จะย่างแบบเกรียมๆหน่อยๆ
ใส่ถุงไหม ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แอดไม่กินข้าวเย็นแล้วเนี่ย ผมชอบแบบย่างนะเอาจริง <laughs> แต่แล้วแต่คนชอบเนาะ
ย่างมัน ย่างใช่ครับ
คนละครึ่งไหมจ๊ะ
แบบย่างแบบมันจะหอมแบบ
สองไม้
แล้วก็ผสมกับลูกชิ้น มันจะหอมมาเพื่อนๆแต่แล้วแต่คนชอบเลยนะ ผมแนะนำเวลามาซื้อให้ซื้อทั้งสองอย่างเลย เอาลองแบบย่างไปกินด้วย
ของเราอะซื้อครบ100แถมหนึ่งด้วยนะ
อ๋อแบบ แบบปิ้งครับ 10 ไม้แถม1ไม้ละ10
รับชิ้นไหนดีจ้า
บาท
ใหญ่นะ รับ
อันนี้แบบปิ้งมานะครับพี่เขาก็จะย่างหลังร้านเลย
ชิ้นปั้นสดจ้า
ครอบครัวย่างหลังร้านเลยนะ
อันนี้ถุงตักผักจ้า
จากที่เรายืนดูน้องๆขายของนะครับเพื่อนๆแบบลูกค้าเนี่ยทางหลังนะเพื่อนๆแบบต่อคิวกันมาเลย
พี่มีเหรียญ 10ไหม
ต่อคิวกันมายาวๆ ถ้าแบบลูกชิ้นขายลูกชิ้นปิ้งขายเป็นไม้นะครับที่นี่ก็จะขายกันอยู่ที่ไม้ละ10 บาทเองครับเพื่อนๆ10 ไม้แถม1ครับ ผักก็จะมีให้นะ ใครแบบสายผัก ตักได้เลย
แถมจ้ะแต่ต้องรอแป๊บนึงนะน้อง ได้
ก็มาชิมกันได้นะครับลูกชิ้นคนเมืองนะครับ ส่วนตัวร้านเองเนี่ยเขาจะเปิดตามงานแฟร์ต่างๆครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปเปิดที่งานแข่งเรือจังหวัดนครสวรรค์ครับเพื่อนๆถ้าใครอยู่ย่านนครสวรรค์งานแข่งเรือก็ ฝากไปชิมไปติดตามพี่ก็ได้นะครับเขาก็จะมีเพจนะครับ
ใช่จ้ะ
เพจเขาก็ชื่อว่า ร้านลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นคนเมืองครับเป็นภาษาเหนือนะเพื่อนๆ
ไปเลย
และอีกงานที่ทางร้านพี่เขาจะไปก็คืองาน สวนลุมนะครับงานกาชาดครับที่สวนลุมนะครับ ก็ ไปตามไปชิมกันได้ ก่อนหน้านี้แอดก็มีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆกันอยู่หลายคลิปนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะคุณพี่จ๋า รอแป๊บนึงนะ